กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้าน คือเก่าพี่น้องมาอีกแล้วบ้านน้อยดอนคอง วันนี้มาทางใหม่พี่น้องเลย เก็บภาพบรรยากาศ บ้านหนองเกาะเด้อพี่น้อง บ้านหนองเกาะ บ้านนี้เป็นบ้านเขมร ว่าสิมาแต่หลายมื้อแล้วบ่ได้มามื้อนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยมา พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ได้เวลาสิบโมงกว่าๆที่ออกแล้ว บ้านหนองเกาะนี่ก็ห่างจากบ้านดอนตูม ปั่นจักรยานมาประมาณห้านาที บ่ถึงสิบนาทีหรอกพี่น้อง ห้านาทีกว่าๆก็ฮอดแล้ว ห่างกันประมาณจักสองกิโลหน่อยๆบ่ไกลปานบ้านบางไต แต่ว่าบ้านบางไตนี่ไกลบ้านบางไตนี่สาม สามกิโล คอกนี้ก็ใหญ่เติบพี่น้อง ห้าสิบหกสิบพุ่นละมั้งเจ็ดสิบพุ่นละวะ ใหญ่ที่สุดอยู่ในบ้านหนองเกาะนี่แหละ มื้อนี้ก็บ่แดดปานใดดอกแต่ว่าสิฮ้อนอยู่ แนมหาขี้เมฆบ่เจออีกแล้ว อ่ะออกมาแล้ว กระลงกระแรงหลายพอประมาณพี่น้องเลย <laughs> เปลี่ยนเส้นทางใหม่มาเนี่ยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทั้งพี่ อยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านดอนตูม ถนนเส้นเดียวกันนี่แหละ แต่บ่ได้มาเที่ยโดนๆคุยกันไว้โดนแล้วว่าสิมาเก็บภาพพระเนตรพี่น้องในเบิ่งก็บ่ได้มา มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมา เปลี่ยนบรรยากาศมาทั้งพี่จักหน่อย มีแต่โตอ้วนอยู่ตอนนั้น <coughs> มันบ่อ้วนเนี่ยอ้วนอยู่ พี่น้องสองตายายเลี้ยงคือเก่า บ้านใดคือกัน สองตายายเลี้ยง งัวบ่แม่นน้อยๆ งัวหลายให้หลายขาด เบิ่งเพิ่นสิไปทางใด เราก็บ่เคยมาคือกันกำลังมาเที่ยแรก เดี๋ยวก็เป็นญาติกันละพี่น้อง เป็นญาติกัน ยายก็มีฐานะเป็นพี่สะใภ้ อันนี้ก็มีฐานะเป็นพี่ชาย บ่เจอกันโดนแล้ว กำลังเจอกันมื้อนี้ล่ะ <laughs> ฝนก็บ่ตกคือกันพี่น้องไอ้น้ำบ่มีทางนี้ ทางนี้ก็สิเป็นดินท่ามลงท่าม ลงไปนี่สิเป็นมูล แม่น้ำมูลคือกันสายเดียวกัน มาจากพุ่นละบ้านบางใต้ ไปไป แต่มันฝนตกนี่ก็สิเละพอประมาณอยู่พี่น้องเอ้ย ทางนี่ก็ได้ ทางลงมูล หาอยู่หากิน บ่หน่อยล่ะพี่น้องงัวเพิ่นก็ได้ <coughs> จังได๋จังเลี้ยงไหว หาหญ้าหาเฟืองให้สองตายายโอ้ยยอมยอมยอม บรรยากาศใหม่ๆพี่น้อง <coughs> บรรยากาศใหม่ๆมาทั้งที่ โอ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้อยๆแล้วเนี่ย ที่แรกว่าสิว่าเจ็ดสิบบ่แม่นดอก เลื่อยอีก อัจฉริยะแท้จะได้จึงเลี้ยงไหว อ้ายชายใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่หวันพี่น้อง <coughs> เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละ พ่อเราก็เป็นน้องพ่อ เอิ้นพ่อเราอาว <coughs> อันนี้เราก็บ่อยู่แล้วล่ะพ่อเราก็ได้ เหลือแต่ลุงรุ่นลูกแล้ว รุ่นพ่อไปเบิดแล้ว มันก็มาเอาเมียอยู่บ้านนี่แหละบ้านหนองเกาะ ตั้งแต่น้อยๆพุ่น ตั้งแต่เจ้าของน้อยๆว่ามันเพิ่นน้อยๆแต่เจ้าของน้อยๆบ่ทันได้นุ่งผ้าซ้ำเพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านนี้ อืมมันก็กินดีอยู่ได้แหละเนาะ มื้อนี้ก็สิสาหัสเติบอยู่พี่น้องไอ้ฮ้อน ยามมึงอากาศโอ้ เงืดหยังน่ะเงืดสองตายาย แล้วเลี้ยงได้
งาทั้งรถที่แจ็คเสียงเองเสียงดังมันมันบ่หาวแล้วเพราะว่ามัน
<laughs>
ไล่ไล่ค่อยๆไป ไป ที่นี่มันไม่
เสียงเครื่องสูบน้ำใครอยู่มีเครื่องสูบน้ำมีน้ำให้สูบใส่ ผู้บ่มีดีพี่น้องไอ้แย่ เขาเหี่ยวแล้ว เขาที่ว่านไว้ก็เหี่ยว มันบ่มีน้ำ อันนี้เพิ่นมีน้ำ โอเคเยอะมีน้ำ ไปโดด
เอ้ยอย่างเลย
<laughs>
โอ้ เอ้ยเลิกทำขาด มันบ่แม่นงูหรอก
ไป <laughs> โย่ ย่านคือ
มาอีหยังโลกกูรู้
คืออยู่พี่น้องหม้องพักเลี้ยงเพิ่น แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไล่ข้ามมูลจะว่ามูลอยู่หม้องใดมันอยู่ไกลปานใดบุบ่ฮู้คือกันแหละ บ่เคยมาจักเทื่อ แต่ที่จริงก็เลี้ยงอยู่นี่ก็สิคือสิบ่ม่อมมือดอก หม่องมันบ่ใหญ่ปานใด มันสิบ่คือควาย ควายนี่หม่องน้อยๆมันก็เลี้ยงได้แต่ว่างัวนี่มันสิเลี้ยงบ่ได้ สถานที่บ่พอมันก็บ่เป็นตาอยู่ <coughs> หญ้าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่คันแบบนี้ <coughs> ถ้าเป็นฝนตกมานี่ก็คงโอเคอยู่ เออก็ถือว่ามันอยู่มันเป็นงัวไทยพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นงัวพันธุ์ <coughs> ถ้างัวพันธุ์คือ คือบ้านเมืองใต้ มันเป็นพันธุ์ผสม งัวพันธุ์แหน่งัวไทยแหน่ ซุมงัวพันธุ์มันก็สิย่าง มันสิบ่ค่อยกินอันนี้แนมเบิ่งอะมีแต่งัวไทยหมดเลย บ้านเฮาเอิ้นว่ามันอยู่มันบ่เที่ยว ฮะ เบิ่งพี่น้องมันสิไล่ไปทางใดอีก แต่มันกินไปทางใด เด้อ <laughs> บ้า <laughs> มาซอยอะไรงัวดิ อืม อยู่หม่องใดบู้มูลพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็น <laughs> บ่เคยลงมาทางผีมันก็เลยบ่ฮู้ อันนี้ถือว่าพิเศษพี่น้องเลย <laughs> ไปคัก เขาว่าลอยกับเหี่ยวมาแล้วพี่น้องเลยอู้ยแดงจึงครึ่งแล้วไปรอดบ่กันผมมาตกภายในอาทิตย์นี้ <laughs> มันรอดไปได้ แดงเบิดแล้วพี่น้องเลย นี่คือดินท่าม <coughs> คันฝนบ่ตกก็จะเป็นจังซี่แหละ คันว่างามก็งามแท้ได้ดินท่ามคันบ่งามก็เป็นจังซี่เลยแหละ อันนี้ก็น้ำแห้งไปแล้ว แต่ว่าแม่น้ำมูลมากก็หายหมดละพี่น้องแถวนี้ ขนาดสงสัยแล้ว คือจะเป็นฟ้ากระท่อมล่ะ น้ำมูลก็ได้ แต่มีเพิ่นว่าเพิ่นสิข้ามมูลให้กัน ว่าสิไปจั่งใด มันก็มีโอกาสดีนะมาเบิ่งมูลข้างพี่ <coughs> ส่วนมากก็เบิ่งแต่บ้านบางใต้ กับบ้านดอนตูมเนี่ย แต่ช่วงนี้กับบ้านดอนตูมก็บ่ได้ค่อยได้มาละ มื้อนี้ก็เลยมาเก็บทั้งพี่ให้เบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ใดมีน้ำสูบใส่ไข่อยู่นี่ <coughs> พี่น้องเอ้ย อืม <coughs> ไปลงไปที่ฮอดมูลแล้วพี่น้องเอ้ย
ลอยน้ำไกลเติบเลย
บ่ได้ไปเลี้ยงมันติ
ไปเลี้ยงกับตายาย
เออ
ลูกเขาเลยชงไปสิแหละไปเลี้ยง
ไล่ส่งซื่อ
ยามแรงเขาก็มาหับคือเรา รักก็มัก
โอ้ย น้ำหลายพี่น้องเอ้ย เป็นตะริตนมันแท้ <coughs> มันก็บ่ค่อยเป็นท่าปานใด <coughs> มีแต่หม่องลง ไปลูกไป คือไปเสมอเสมอก็บ่อยากลง อยู่ตัดสินใจอยู่ ว่าจะไปดีหรือบ่ไปดี <laughs> ไปลูกไป ไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้องบังคับจักหน่อยถ้ากันบ่อยากไป ลอยไกลเติบอยู่นี่บ่แม่นใกล้ๆ ไปลูกเอ้ยหาอยู่หากินฟังพุ่น ไปจะได้บ่ดิ บ่มีท่าขึ้นเลยแล้วไปแบบเดาเหตุการณ์นี้กันไว้ หาท่าขึ้นบ่เจอ บ่มีทายมันขึ้นนะพี่น้องเลย มันก็สิหมุนป้าเป็นสั้นไปนี่ไหมเออแปลกดี <laughs> คันน้ำมูลได้หลายนี่ก็บ่กล้ามาแล้วนี่ เป็นตาย้าน ขนาดน้ำมูลบกเด้นี่ทางนี้แสดงว่าทางนี้ลึก มันก็สิหมุนป้าเข้าไปนี่แล้ว อืม ถึงฟังแล้วเว้ย ปลอดภัยแล้ว เออ คือ คือ อืม ได้ย่างอยู่ฮอดอย่างนั้น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ยังบ่ทิ่มบ่ปะกัน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อไปเจออย่างนอนเนาะ <laughs> นะ อย่าบอกว่าเจอไอ้เข้เด้อบ่มีดอก ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆงามในชีวิต ไปติดหยังอีกล่ะ ไปตื่นสองตายาย ตื่นคนเลี้ยง <laughs> เข้ามาแล้วขอคนละไลค์นะครับเด้อเพราะเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวเมื่อใดโอกาสดีๆพี่น้องสิพาไปเบิ่งฟังพุ่น ก็จะคู่กันแหละว่าฟังพุ่นมันเป็นจั่งใด มันจะคือฟังทางบ้านเมืองใต้บ่ คลิปนี้คือสิมีเท่านี้นะครับเนาะพบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปได้แล้วบัดนี้ ตื่นนี่ยังบุนี่